หลังจากตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเข้าถึง ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นธรรมอันลึกซึ้งที่สุด คืออริยสัจ4ความจริงแห่งทุกข์และหนทางดับทุกข์ พระองค์ได้บรรลุความหลุดพ้นสิ้นกิเลสแล้ว แต่ตอนนั้นเองพระองค์กลับทรงลังเลว่าจะสอนธรรมนี้หรือไม่ ในอริยปริเยสนสูตรและพรหมยาจนสูตร บันทึกไว้ว่า พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาอย่างจริงจังว่าธรรมนี้ลึกซึ้ง เห็นได้ยาก รู้ได้ยาก สงบ ประณีต เกินกว่าการคิดเอาเอง ผู้คนส่วนมากติดอยู่ในกาม ถ้าเราสอนออกไป เขาคงไม่เข้าใจ และจะยิ่งลำบากแก่เรา ความคิดนี้ทำให้พระองค์เกือบจะไม่สอนธรรม ตั้งพระทัยจะดำรงอยู่เงียบๆในความสงบเพียงลำพัง แต่แล้วพรหมสหัมบดีได้ลงมาจากพรหมโลกมากราบทูลอาราธนาขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมด้วยเหตุผลว่า ยังมีสัตว์โลกที่มีธุลีในตาน้อย บางคนพร้อมที่จะฟัง เพียงแค่ได้ยินก็จะเข้าใจและพ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าจึงใช้พระญาณพิจารณาดู เห็นสัตว์โลกเหมือนดอกบัวในสระ บางดอกบานแล้ว รับแสงอาทิตย์ได้ทันที บางดอกกำลังโผล่พ้นน้ำรอเพียงเวลา และบางดอกยังจมลึกต้องรอวันข้างหน้า เมื่อทรงเห็นดังนั้น พระทัยที่เคยลังเลก็เปลี่ยนไป พระองค์ทรงตั้งพระปณิธานแน่วแน่ ว่าจะประกาศธรรมเพื่อประโยชน์แก่โลกทั้งปวง และนั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงออกเดินทางไปโปรดปัญจวัคคีย์ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เป็นปฐมเทศนา จุดเริ่มต้นพระพุทธศาสนาในโลก ถ้าอยากฟังเรื่องราวพุทธประวัติ และข้อคิดธรรมะตอนต่อไป ฝากกดติดตามช่องพุทธะในตัวเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ